โหณวันนี้เหรอคะ <laughs> เอาจริงๆก็ ยังหนัก
อืม
แต่ว่าก็ ก็ณวันนี้ต้อง สิ่งสำคัญเลยก็ต้องมีสติ เอาจริงๆแล้วอยู่ได้ด้วยด้วย กำลังใจ ต้องทำงานให้ได้นะต้องมีสติ
อืม
อืมใช่ค่ะเพราะว่า เอาจริงๆก็ก็ยอมรับว่า หลายๆหลายๆอย่างในชีวิตมันค่อนข้างค่อนข้างพังทลายไปเยอะพอสมควรโดยเฉพาะ สภาพจิตใจใช้ยายังรักษา โรคซึมเศร้าก็เป็นผู้ป่วยจิตเวชมาตั้งแต่ ตั้งแต่เกือบปีตั้งแต่อยู่ในนั้นจนถึงวันนี้ค่ะเอาจริงๆแล้วมันคือ
ตั้งแต่ตอนอืม อืม
มันคือภาพรวมมากกว่าค่ะมันคือภาพรวมที่ ที่ในวันที่ชีวิตมันไม่เหมือนเดิมอืม ในวันที่ เราค่อนข้างสูญเสีย ผู้นำครอบครัวไปทั้งหมดมัน เปลี่ยนแปลงไปหมดเอาจริงชีวิตจริงเรามันหนักหนามากกว่าเยอะมากๆค่ะก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ได้ให้ดีเทลอะไรกับกับกับเขาเรียกว่าคอมเมนต์หรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วนะวันนี้ค่ะเมื่อเราเป็นคนมีชื่อเสียงใบเตยว่านะวันนี้มันต้อง ต้องยอมรับกับอะไรตรงนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแค่มองผ่าน โหเรียบเรียงเยอะนะคะเรียบเรียงเยอะเยอะมากๆคือเอาจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ detail ปัญหาหรอกแต่ว่า ในชีวิตที่มันต้อง เอ่อ เราต้องรับผิดชอบทั้งตัวเองทั้งลูกทั้งงานทั้งคนในครอบครัวทุกอย่างมัน มันเราแบกรับทุกอย่างอยู่คนเดียวนะวันนี้หนูต้องมีสติในการแบบ บริหารชีวิตและทุกๆอย่างคนเดียวเยอะมากก็ตื่นเช้าไปส่งลูกค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ ก็ไปเยี่ยมสามี
อืม
อืมเป็นอย่างนี้มาเกือบปีละ ก็ ก็ ค่ะตามนั้นก็ได้ได้หย่ากันจริงค่ะ
หย่ากันในรูปแบบ
เอ่อ หย่ากันใน ตั้งแต่ตั้งแต่ ไม่ใช่ไม่ใช่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม อืม
ซึ่งอันนี้ใบเตย ขออนุญาตไม่ลงดีเทลตรงนี้เพราะว่า มันก็ มันก็แย่ ค่ะมันก็แย่แล้วก็มันก็ ก็ส่งผลอะไรหลายๆอย่างเนาะคือคือมันมัน ที่ผ่านมาเราไม่เคยได้ออกมาพูดอะไรเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องแบบเซนซิทีฟ
อืม อืม
หลายๆอย่างของของตัวเราเองแล้วก็ด้วยคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ณวันนี้มันก็ อืม
มันคือการหย่า ด้วยคำว่านิตินัยหรือเปล่าคะ
เอ่อ มันหลายๆองค์ประกอบค่ะซึ่งอันนี้แบบอันนี้ขอให้เป็น ใบเตยไม่ขอสามารถลงดีเทลได้
แล้วสถานะ อ่ะถ้าถ้าถ้า ถ้าณทุกวันเนี้ยพี่แมนยังเป็นสามี ใบเตยหรือเปล่า
เอ่อถ้าทางกฎหมายไม่ได้เป็นแล้วค่ะ
อืมอืม
แต่ถ้าในทางชีวิต
อืม
ความเป็นพ่อแม่ลูก
อืม
ยังมีอยู่เสมอค่ะ
แล้วคำว่าสามีอะลูก
เอ่อ <laughs> อันนี้อันนี้หนูไม่ขอตอบแล้วกันค่ะ
อืมแต่ว่าเรื่องการหย่าคือเป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งสองฝ่าย
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ในแง่ของความเออเออ
ก็คือมันก็คือมันด้วยดี
ด้วยดีแล้วก็เป็นเป็นการตกลงกันภายในครอบครัว
อืม อืม
อืมอืมในแง่ของความรู้สึกเรากับพี่แมนยังเหมือนเดิมไหมเตย
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะในความเป็นพ่อแม่ลูกใน
อืม
อืม
ความที่เป็นคู่ชีวิตกันมาตลอดยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืมอืม
อืม
ค่ะคือเรายังพยายาม
อืม
อย่างตัวใบเตยเองก็จะบอกทุกคนว่า เราพยายามรักษาครอบครัว
อืม
ที่สุดแล้วต่อให้
อืม
หลายๆเรื่องมันมันต้องยอมรับว่ามันก็ทำให้มันคือเหมือนคนบ้านพัง
อืม
ต้องบอกอย่างนี้อืม
อืม แสดงว่าการตัดสินใจครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็เพื่อครอบครัวไหม
เอ่อ เอาจริงๆแล้วมันโดยโดยภาพรวมหลายๆอย่างค่ะ
อืม
อืม
ครอบครัวทั้งสองครอบครัวได้รู้เรื่อง
รับทราบค่ะรับ
การหย่า
อืม
อืมอืม
ทราบตั้งแต่ตั้งแต่ ต้น
เพราะจากก่อนหน้านี้ที่ข่าวมันออกมาคึกโครมมากเนาะทางครอบครัวแม่ป๋องเองก็ไม่สบายใจมากเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องนี้ใบเตยได้คุยกับท่านหรือยัง
อืม
เอ่อ ไม่ได้คุยค่ะอืมก็ก็เอาจริงๆแล้ว
อืม
ใบเตยไม่ขอพูดถึงบุคคลอื่นแล้วกัน
อืม
อืม
ถ้าวันนี้แบบ เอ่อมันเป็นเรื่องของใบเตยก็อันนี้คือจากปากใบเตย
อืมอืมอืม
เป็นเรื่องจริงทั้งหมด
อืม
อืมแต่ว่าใบเตยก็ยังไปเยี่ยม
ค่ะ
ไปเยี่ยมพี่
พี่แมน
ไปตลอดค่ะ
แมน อืม
อ่า
ไปตลอด
อืม
ในเรายัง รักษาความเป็นครอบครัว
อืม
อืม
อย่างที่สุดเอ่อ คนข้างในไม่ท้อคนรอก็ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ
อืม
ทุกคนในนั้นอะไรเงี้ยจะจะได้เห็นใบเตยได้ได้ไป
อืม
ไปเยี่ยมพี่แมนอยู่ตลอด
อืม
ค่ะ
ตัวพี่แมนสภาพจิตใจเขาเป็น
เข้ม
ตอนนี้
ยังไงบ้าง
แข็งค่ะ
อืม
อืม
เข้มแข็ง
แล้วเขา
อะไรที่รู้สึกว่า เรายังจับมือผู้ชายคนนี้
อืม
อยู่อืม
มันมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยมันคือความเป็น เป็นมนุษย์
อืม
มนุษยธรรมมากๆที่ ที่มันไม่มีทางทิ้งกันแน่นอน
แต่ยังรักพี่แมนไหมจ๊ะ
รักค่ะ
อืม
แล้วเขาแล้วบอกเขาบอกกับเขาไหม
อาจจะไม่ได้บอกกับปากแต่ว่าในนั้นมันมันมีจดหมาย
อ่า
ที่
อืม
ที่ได้เขียนไปตลอด
ที่เขียน เออ อืมแสดงว่าจริงๆแล้วมันมันเป็นเรื่องยากสำหรับเตยมากในทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะวันนี้ถูกไหม
ยากค่ะยากยากสุดๆอ่ะยากที่แบบว่าหนูว่าไม่มีใคร <laughs> คงโชคร้ายเท่านี้อีกแล้วล่ะอืม
อืม
คือคือจะพยายามไม่ค่อย คุยกันว่าถ้าเรื่องโลกข้างนอกอ่ะแบบ
อืม
ก็ให้มันเป็นส่วนของโลกข้างนอกเนาะ
อืม
อืม
ให้อยู่ในนั้นให้เขาแบบ รักษาชีวิต เพื่อให้ได้แบบ ให้ได้ออกมาเจอหน้าครอบครัว
เออ
อืม
ในส่วนของเตยและพี่แมนยังมีความหวังไหม
อันนี้หนูเออต้องบอกว่าไม่ ไม่รู้อนาคตเลยคือชีวิตใบเตยนะวันนี้เราเรา day by day เลยทุกอย่างมันจะ มันจะเริ่มต้นใหม่หรืออะไรได้เนี่ย คงณวันที่ทุกอย่างตัดสินแล้ว
อืม
แล้ววันนั้นเราถึงเราถึงจะจะแน่ชัดภาพชีวิตจะคงจะแน่ชัดมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอันนี้ถามวันนี้ความสุขของใบเตยคืออะไร
คือลูกค่ะ
อืม
สิ่งเดียวเลยกับ กับ การได้ร้องเพลง
อืม
โหเอาจริงๆ plan plan ก็ ชีวิตนะวันนี้ day by day เลยต้องบอกตรงนี้ขอให้แค่
มีงาน
คือณวันนี้ไปเวลาไปสวดมนต์ขอพรอะไรอะไม่ขออะไรเลยขอให้ตัวเองมีความสุขในทุกวันแค่นั้นพอพอที่ผ่านมามันต้องยอมรับว่ามัน
อ่า
ชีวิตไม่เคยมีความสุขเลย
อืม
ค่ะอืมณวันนี้ก็ขอแค่ ให้ทำอะไรก็ได้ในในกิจกรรมทุกวันแล้วมีความสุขในทุกวัน มันน้อยมากมันยังยังอยู่ในจุดที่ เอาจริงๆก็ยังรับทุกอย่างไม่ได้ค่ะหมายถึงว่าในสภาพจิตใจต่างๆยังรับสิ่งที่ การสูญเสียทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในชีวิต คือหลักๆเป็นเรื่องของ การสูญเสียแฟนน้องลุกด้วยคือมันครอบครัวเราไม่เคยไม่เคย ได้เจอการสูญเสียหนักขนาดนี้อืมซึ่งหนูก็รู้สึกว่าเอาจริงคนน่าจะเข้าใจว่าใครเจอขนาดนี้ก็ ก็หนักอะค่ะ
อืม
อืม